อุ้ยคนดูเหมือนว่าคีบถือดาบจะมีไอเดียใหม่ๆนะครับผมในเมื่อคีบถือดาบได้กดเรียวมาดาบมิสเตอร์บีทนะครับผมกับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดทุกเกมเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลองอันนั้นแม้คนดูเราลองกดโซโล่ไปเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงว่าแบบ มุมมองแบบตอนเวลาเราเล่นเรียวมามิสเตอร์บีทอย่างเงี้ยแล้วตอนกดโซโล่มันจะเป็นยังไงมันจะสร้างความลำบากกับเพื่อนร่วมทีมหรือว่ายังไงนะครับผมป้ากันก็ไปดูกันเลยกับเรียวมะอดีตเม็ดส้มที่ หมดศรัทธาในดาบแดง <laughs> ไปดูกันเลย Let's go โกลเด้นเติมเกมปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า 50 แพ็คคูปองและเติมไวเข้าภายใน 5 นาที มีทั้งเติมในเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บได้เร็วสุดๆเพียงแค่ใช้เลข Open ID ตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายต้องโกลเด้นเติมเกมนะครับผมโอ้โหหอนอีกแล้วบรู ใครกำลังหาขอแนะนำแอดมินต้น TP7 มีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบและมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 200,000 คนชื่อเพจใต้คลิปครับผม มาโอเคกลับมาแล้วสำหรับการกดโซโล่ใช่ปะกับเรียวมามิสเตอร์บีสว่ามันจะเป็นกันยังไงนะครับผมป้าก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านก่อนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิประดับ Channel เนาะก็คลิประดับอาจจะพูดแบบช้าๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งเลิก stream เนาะแล้วก็ต้องมาอัดเทปต่อเงี้ยเหรอทุกคนโคตรทรมานเลยคลิประดับช่วงเนี้ย <laughs> ว่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมเพื่อคนดูยังไงผมก็ไหวอยู่แล้วนะครับผมเกมนี้โซโล่มาดีนะฟอเรนติโนทีมเราแบบมันหลุดใช่ป่ะมันหลุดปุ๊บทีมเราก็เอาฟอร์เรนมาเลยแล้วฟอร์เรนทีมเราก็เป็นในทางด้านของฟอร์เรนเม็ดแดงเลยนะครับผมก็ถือว่าดีละคนดูให้เขาช่วยแบกนะดูกันอีกทีนะผมว่าการกดโซโล่เนี่ยมันแบบมันเป็นยังไงมันเราต้องจับชิงโชคขนาดนั้นเลยเหรอวะกว่าที่เราจะโซโล่แบบได้แต่ละดาวอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าหัวอกคนเป็นโซโล่เป็นยังไงแต่เราต้องช่วยเลนบนแล้วเหมือนว่าแก๊กจะแหลมเกินไปนะครับผมแก๊ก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 ใจเย็นนะนิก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 เจ็บมากนิกนิกนิกโดนแล้วก็ระเบิดตุ้ม เฟนิกซ์น่าจะต่ออีกฮิตนะถ้าเฟนิกซ์ต่ออีกฮิตนี่น่าจะได้มาตัวหนึ่งเลยป่ะแต่คือเลสผมโดนเวทละ โอเคฝั่งตรงข้ามเป็นพวกซื่อของเจิ้นพวกอะไรนี้เวทกันยับยุยี่เลยแต่เราก็เฮ้ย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 นิกนิกว่ะเฮ้ยนิกนิกนิกว่ะใจเย็นนะน้องใจเย็นนะน้องถ้ามันมาต่อยอีกรอบนี่โดนนะอุ้ยโอเคมันหนีว่ะ <laughs> เฮ้ยมันรู้นะผมจะส่องดึบไปหาเฮ้ยเอาว่ะหรือว่าการโซโล่นี่ น่ากลัวจริงน่ากลัวจริงโซโล่โอ้เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามจะมาปิดเรานะเราพยายามเดินอ้อมป้อมเลยนะผมมันน่าจะเดินมาหานะป่ะประมาณนี้แล้วกัน1ดึบไม่พอ2ดึบแล้วกันหนีไปนะครับผมเฮ้ยมันโอ้โหแค้นขนาดนั้นเลยเหรอว่าใจเย็นนะครับเราก็ trade buff กันไปก่อนสิป่ะโอเคก็พยายามรักษาสติของตัวเองแล้วก็รักษา timing ของตัวเองให้ได้เรื่อยๆนะครับผมอย่าไปพลาดอะไรเยอะละกันนะโอเค แต่มูลาดมันเอามากดฟอร์เรนจริงว่ะคนดูเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะมูลาดตัวมันกดฟอร์เรนขนาดนั้นเลยเหรอวะเฮ้ยมูลาดตัวมันกดฟอร์เรนขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยไม่เชื่อเฮ้ยขออนุญาตไม่เชื่อนะนี่ไดโนสแลดด้วยเพื่อนกูตายเลยเฮ้ยมูลาดตัวกดฟอร์เรนเหรอวะไม่เชื่อเฮ้ย เอาว่าฟอร์เรนเม็ดแดงแพ้มูลาด skin เด็กเกียนเนี่ยหรออุ้ยฟอร์เรนเม็ดแดงแพ้มูลาด skin เด็กเกียนอุ้ยโหดนะว่าไปอุ้ยนี่มีทรงมีทรงมีเชิงมีทรงมีเชิง มี <laughs> มีโอเคมีทรงมีเชิงนะครับผมทรงชงเช้งไงประมาณนั้นนะครับผมคือขอโทษฟอเรนติโน่ด้วยนะคือ creep มันตีกันน่ะก็ขออภัยด้วยนะครับผมที่ฟอเรนไม่ได้ creep เลย wave หนึ่งผมว่าฟอเรนน่าจะพิมพ์ด่าผมเอาเด็ นะครับผมรอผมหน่อย <laughs> ไม่ creep มันตีกันไงคือเวลามันไม่รู้ดิคนดูคือเวลาเป็นเงินเป็นทองอย่างเงี้ยผมก็ อธิบายยังไงดีวะคนดูผมกลัวผมโดนทัวร์ลงดีแบบโอ้ creep ถือดาบเรียวมะเม็ดส้มไม่รอ creep เพื่อนเลยอย่างเงี้ยคือมันแบบถ้าผมยิ่งยืนรอนานใช่ปะ timing การฟาร์มในป่าของผมแล้วก็ timing การเดินเกมของผมจะเสียเลยนะครับผมเนี่ย blue ผมอาจจะโดนเวทก็ได้นะครับผมอันนี้ผมพยายามเคลียร์ให้ได้ไวที่สุดแล้วนะครับผมไม่มีคนกัน blue ให้ผมด้วยแก๊กเหมือนว่าจะไปหิวเลนบนมากเกินไปนะครับผมไหวหรือเปล่าแก๊กโดนปิดนะน่ะไอ้วัวมานะผมไม่สามารถไปช่วยแก๊กได้นะแก๊กลึกเกินไปนะครับประมาณนั้นละกันก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ <laughs> โอเค <laughs> โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ <laughs> ไหวคนดูเราใจเย็นนะเรา ได้อยู่มั้งนะครับผมใจเย็นเอาอีกทีนะครับ แก๊กเราอาจจะแบบอะไรดูทรงให้เพื่อนมาเติมก็ได้แต่คือแก๊กเหมือนจะ ไม่รู้เด็กคนดูช่างมันเถอะผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับผม <laughs> ผิดก็ว่าไปตามผิดคิวดาบอย่าปกป้องคนร้ายคิวดาบอย่าปกป้องคนร้ายนะครับผมเดี๋ยวเราก็ ตีเลนล่างดีกว่าเรายังไม่ได้ตี creep เลนล่างเลยนะครับพยายามส่องดึบไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเราจะประหยัด movement speed ไปเรื่อยๆนะผมประหยัดเวลาฟาร์มประหยัดการทำเกมนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเราต้องช่วยฟอร์เรนนะเหมือนว่าฟอร์เรนจะไม่ไหวกับมูลาดนะครับผมไปอยากใส่มันก็ใส่แต่2คนนั้นลงมาไม่ได้นะ2คนนั้นไปช่วยเฟนิกซ์ไหมหรือว่ายังไงเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอก็นี่กลัวมูลาดกลัวจริงมูลาดกลัวจริงแต่ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามมันรู้แล้วว่าเราอยู่กันทั้งหมดเลนล่าง4ตัวเฟนิกซ์มันไม่รอดแน่นะครับผมเราต้องไปช่วยว่ะเราต้องไปช่วยเฟนิกซ์ว่ะเฮ้ยนี่เราพยายามให้นิกมันกลัวนะเราพยายามวาร์ปเข้าป้อมไอ้นิกน่าจะหนีเอ้ยมันไม่หนีว่ะมันไม่หนีแต่มันใส่ว่ะเฮ้ยมันไม่หนีแต่ <laughs> มันไม่หนีแต่มันใส่ว่ะมันคิดอะไรอยู่วะเอ้ยใจเย็นนะครับอ้าวแต่มูลาดเหมือนว่าจะล่วงไปแล้วนะครับผมหลังจากไดโนสแลชมันน่าจะโดนแบบแก๊กดึงเลยปะไม่ทราบเหมือนกันนะผมไม่ได้ดูนะครับผมแต่ก็ถอยดีกว่าเราจัดการวัวไม่ได้ด้วยไอ้ซื่อของเจิ้นก็อยู่เลนล่างเราเจออะไรเวทก็เวทให้หมดเลยนะครับผมก็โอเควัวกด ulti เรียบร้อยแล้วก็บิดเลยปะเราจัดการเวทเสร็จปุ๊บจัดการไอ้ของเจิ้นไหมเหมือนว่าเลือดมันจะน้อยแล้วนะครับผมเลือดมันเหลือประมาณ 70% อะเจออะไรก็เวทให้มันเสียเวลานะครับผมก็โอเคซื่อของเจิ้นเสียเวลาในการฟาร์มนะเอ้ยมันชื่อโบบารอนโบบารอนครับคนดูโบบารอนนะไม่ใช่ชื่อจีนมันชื่อโบทบารอนนะผมจะพยายามพูดให้ได้แล้วกันคือคิวดาวถนัดแต่ชื่อนี้แล้วอ่ะคนดูถ้าผมโดนการีน่าดีเทคนี่แย่เลย <laughs> ใจเย็นนะอันนี้แบบมันไม่คือแบบมันเป็นชื่อเทพไงชื่อหงเจิ้นคือมันเป็นเทพสายฟ้าของจีนนะครับผมนี่ผมพูดก่อนเลยซื่อหงเจิ้นคือเทพสายฟ้าของจีนไงผมก็เลยอันนี้มันก็เหมือนเขาเรียกว่าตัวซื่อหงเจิ้นนี่หว่าผมก็เลยเรียกมันชื่อหงเจิ้นนะครับผมชื่อโคตรเท่มันไม่ใช่ชื่อว่าซื่อนะมันชื่อว่าชื่ออย่างเงี้ยโอ้โห ภาษาจีนคิดถือดาบเกรดหนึ่ง ใจเย็นนะครับใจเย็นเด้อวัวโอ้ยหมอใจเย็นหมอนิกนิกนิกใจเย็นปะช่วยเพื่อนกันสักครู่นิดนึงนะครับผมค่อยๆเล่นกันไปใจเย็นแก๊กขอดึงตัวหนึ่งยังไงก็ไหวโอเคครับผมโมลิรันแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ไปเอาไงต่อเดินตามคลิปถือดาบเหรอป่ะเดินตามคลิปถือดาบโอเคกดไลค์กดแชร์ครับครับโอเคโอเครับทราบนะเอาไงต่อแกร็กขอตัวหนึ่งแต่ตอนเนี้ยเรา พวกมันไม่มีนิกพวกมันไม่มีนิกเอ้ยเดี๋ยว mage บอกว่ารอ creep อีก เนี่ยคือแบบถ้าผมเคลียร์ creep ใช่ป่ะผมคือไปตีป้อมแล้วแต่คือผมต้องรอ creep mage เหรอ การรอมันช่างยาวนานจริงๆนะ ผมแทงผิดตัว <laughs> อย่างฮะเฮ้ยใจเย็นนิกนิกใจเย็นเออเจ้าหุยอุ้ยแจ็คพอตแตกไอ้นิกเล่นอะไรก็ไม่รู้นะครับก็ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้กลัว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  เอาเป็นว่าผมจะเล่นตามที่ผมอยากเล่นละกันนะครับผมตะเกียคือมันขัดใจคีบถือดาบมากคือ mage มาเติมไม่ทันนะครับผมแล้วผมก็จำเป็นที่จะต้องได้อะไรอะเอา wave มันให้หมดอย่างเงี้ยแต่ก็ผมยังไงก็ต้องลองเงี้ยกันคนดูด่าแล้วผมกดโซโล่ด้วยอย่างเงี้ยโอกาสโดนคนดูด่าคือเยอะมากๆเลยนะนี่ผมแคร์คนดูมากเกินไปหรือเปล่าจนผมต้องตุยแล้วก็ เสีย timing การฟาร์มไปที่เรียบร้อยประมาณนี้ละกันนะครับผมเนาะก็พยายามดูการเดินเกมของผมละกันผิดถูกว่ากันไปตามผิดนะครับผมแต่ผมก็จะพยายามเต็มที่ละกันนะครับผมเนาะเลนเราแตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้เสียดาย <laughs> ยิ่งกดโซโล่อย่างเงี้ยมันคิดลำบากอะคิดอะไรก็คิดยากคิดลำบากอย่างเงี้ยไม่เป็นไรใจเย็นเราอยู่กับฟอร์เรนถ้าไอ้มูลาดมาไดโนสแลชก็โดนนะผมไดโนสแลช หุ้ยเดี๋ยวนะ skill 2ผมแทงมันไม่โดนได้ยังไงวะเป็นไปไม่ได้นะครับผมมูลาดเหรอมูลาดผิดผิดก็ผิดผิดก็ว่าไปตามผิดผิดก็ว่าไปตามผิดไดโนสแลชนี่ไดโนสแลชปาดอกด้วยก็ฟลอเรนติโนนิดนึงนะน้องนิดนึงนิดนึง sorry bro แต่ก็น่าจะทำอะไรมันไม่ได้ป่ะคนดูมันจะมา4 stack แล้ว3 stack แล้วกับเงาปุ๊บ4 stack ไดโนสแลชปองโอเคได้มูลาดมาตัวหนึ่งแต่ผมไม่ตุยนะผมฝั่งตรงข้ามจะมาปิดผมแล้วผมต้องรีบกลับนะนิกนิกอย่านะเว้ยนิกอย่านะเว้ยฟลอเรนติโนคุณจะเล่นเลยเหรอไม่เอานะใจเย็นนะครับขอบคุณที่คุ้มกันให้ครับผมสรุปคุณฟอร์เรนบอกว่าไม่ได้คุ้มกันผมจะมาตี creep ครับแล้วคือเราไม่มาโซน Dark Slayer กันเลยตอนนี้เหมือนฝั่งตรงข้ามมันจะรู้นะว่าฝั่งเราอยู่กัน2คนโดยที่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยก็มันอาจจะตี Dark ก็ได้ถ้าของเจิ้นมันคิดได้ดีนะโอเค <laughs> เราตี Dark กันไหมสู่เจ้าเราตี Dark กันไหม เฟนิกเราฟลอเรนติโน ไหวอยู่มั้งคนดูเอ้ยเฟนิกรู้เรื่องแล้วแต่เหมือนเฟนิกมันจะลากวัวมานะเอ้ยวัวไม่รู้วัวไม่รู้วัวไม่รู้วัวมันเคลียร์กลางกับไอ้เสื้อของเจิ้นโอเคได้อยู่ได้อยู่โอเคเจออะไรเป็นหมดเจออะไรเป็นหมด <laughs> โอเคถือว่าโชคดีของเราครับที่ฝั่งตรงข้ามมันไม่มาเช็ค Dark นะดีแล้วดีแล้วเอ้ยไอ้นิกน่าจะ flick เล่นปะไม่รู้ดิเราพยายาม ทำเลือดให้เต็มดีกว่านะครับผมเดี๋ยวรอ Omni Arm อ่ะเรายังไม่มีไอ้ดาบดูดเลือดเลยเว้ยคนดูฝั่งตรงข้ามเป็นทีม strike ด้วยอย่างเงี้ยเราเล่นยังไงดีแอนเน็ตมันยังเคลียร์กันเลนบนอยู่เลยอ่ะโอ้โหใจเย็นพี่ชายใจเย็นพี่ชายแอนเน็ตมาเคลียร์โอ้ยแอนเน็ตช่วยกูแอนเน็ตช่วยด้วยแอนเน็ตช่วยด้วยเย้อุ้ยรอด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 เฉยรอด เหมือนผมจะรู้แล้วว่าการโซโล่มันเป็นยังไงนะ <laughs> โอ้หัวเราะทั้งน้ำตาว่ะ win rate ที่คือดาบรถอีกแล้ว <laughs> ผมไม่ได้จะว่าเพื่อนร่วมทีมมันเล่นไม่ดีนะเว้ยแต่คือมันเล่นไม่เข้าจังหวะกันไงคือแบบโอ้โหจังหวะสามช่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันไม่เป็นไรดาบพูดไปยิ้มไปเว้ยไม่เป็นไรจะออกันทำไมมันไม่มีประโยชน์หรอกเพื่อนจ๋าเนี่ยแกคือเวลามัน โอ้ยใจเย็นเพื่อนเราค่อยๆคุยกันเราจะไม่ว่าเพื่อนนะเพื่อนเราอาจจะแบบพยายามสร้างจังหวะหรือเปล่าหรือยังไงหรือยังไงอย่างนั้นเอายังไงต่อครับแกรกแกรกแกรกคือแบบต้องกด3เหรอกดโซโล่ไม่เจริญว่ะอันนี้เอาจริงนะคนดู <laughs> กดโซโล่แล้วไม่เจอเพื่อนร่วมทีมที่รู้ใจเนี่ย มันแบบมันไม่เคยเจริญเลยโอ้ ไหวอยู่มั้งดาบมิสเตอร์บีทผมยังไม่ได้เลยมั้งเนี่ยคนดูมันจะได้โชว์ประสิทธิภาพของมันไหมนะเกมนี้ดูอีกทีนะผมแต่ฟอร์เรนตัง 7-1 ละโอ้โห นิกโอ้โห ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคเพื่อนเราบวกกันใช่ป่ะเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนดีกว่าฟลอเรนติโนพยายามค้ำ fight อยู่แต่สู้ของเจนมันเอ้ยสู้ของเจนมันได้เรื่อยๆหรือเปล่าหรือว่ายังไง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 เล่นไม่ได้นะมันอยู่ในพุ่มอ่ะแต่ผมเล่นไม่ได้ว่าต้องรอแก๊กดึงอ่ะตอนนี้คือเราเสียเปรียบเรื่องระยะนะถ้าผมไปเล่นนะไอ้นิกมันรอยกนะผมโจ๊กเกอร์ก็รอแปะอย่างเงี้ยไม่ไหวว่ะหรือว่าแก๊กจะดึงหรือว่าแก๊กจะดึงหรือว่าแก๊กจะดึงหรือว่าแก๊กจะยังไงอธิบายด้วยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรเราได้ red มาเดี๋ยวมูลาดมันน่าจะมาไดโนสแลชป่ะแล้วเราจะตี dark ไหมหรือว่า เอายังไงดีเว้ยเดี๋ยวโซเสโซเสโซนิดนึงนิดนึงปะมาโซเปโซโอเคมันกำลังตี dark นะเราจะใส่ไหมเราจะใส่ไหมมันกำลังตี dark อยู่นะมันกำลังตี dark นะโอเคลาด dark ได้แล้วเอายังไงต่อมูลาดไดโนสแลชทำอะไรไม่ได้แต่เราตีแล้วรีเลือดได้เรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าเรากำลังจะมีมิสเตอร์บีทโอเคเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนกันดีกว่านะครับผมเหมือนว่า fight กำลังจะพลิกผันแล้วเอ้ยชื่อดาวเอ้ยชื่อดาวไดโนสแลชก็นี่ slow ไปทีนึงแล้วฟอร์เรนจัดการที่เหลือต่อแต่ฟอร์เรนจัดการไม่ได้หรือเปล่าหรือไง1ดึบไม่พอโอเค2ดึบอ่ะโอเค2ดึบไปเรื่อยเลย <laughs> เราน่าจะจบกลางกันแล้วบ้าคนดูเกมนี้มันไม่น่าจะมิสเตอร์บีทแล้วบ้าเรายังไม่เอ้ยเราได้มิสเตอร์บีทแล้วนะผมคนดูนี่ไงตีดูดเลือดคนดูตีดูดเลือดจบจัวบ่ะอุ้ยโหดโหดนะว่าไปอ้าวฝั่งตรงข้ามเฮ้ยคิวดาบตัวพลิกเหรอเฮ้ยคิวดาบตัวพลิกไฟเหรอวะเฮ้ยว่าไปนะคนดูเฮ้ยคิวดาบตัวพลิกไฟเหรอวะไม่สนด้วยไม่สนผมพอละ <laughs> โซโล่วงการโซโล่พอแล้วใจเย็นไว้ โอเค โอเคถือว่าเราได้อยู่นะไปคิดดีแล้วคิวดาบที่ปล่อยกลางโอเคโอเคโอเคเราพยายามอย่าโทษตัวเองอย่าโทษตัวเองเราโทษคนอื่นได้ <laughs> โคตรชั่วเลยยิบถือดาบประมาณนี้ละกันนะครับผมเนาะสำหรับการกดโซโล่ด้วยการเอาเรียวมะมิสเตอร์บีทนะแต่เกมนี้เหมือนว่าจะเน้นทำจังหวะแล้วก็ชนะ fight เพียง fight เดียวนะครับผมก็ถือว่า เออดีสักนิดสักหน่อยนะครับผมสกอร์ขี้ถือดาบสกอร์โหลเอ้ยไม่โหลไม่โหลประมาณนั้นนะผมที่4 <laughs> บ้างงั้นคลิปนี้ก็อยากจะไว้เพียงเท่านี้นะผมคลิปหน้าจะไหมก็ฝากกดติดตามขี้ถือดาบกันด้วยเนาะขี้ถือดาบน่าจะไม่ถนัดกับการกดโซโล่ป่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเกมนี้มันแพ้ใช่ป่ะเทปนี้ก็ไม่น่าได้ on air นะคนดูประมาณนั้นนะครับผมเนาะเพราะว่าการที่ผมได้กดเขาเรียกว่ากดทีม5อย่างเงี้ยเนี่ยทุกคนคือคนในทีมของผมอะเขาเล่นได้เป็นจังหวะคือแบบเขาเรียกว่าร่วมต่อ combo อะไรกับเรียวมาได้เดินเกมอะไรพร้อมกับเรียวมาได้อย่างเงี้ยคลิปมันก็เลย flow คลิปมันก็เลยเล่นได้นะแต่ดูการกดโซโล่โอ้โหสกอร์3 3 3ตอง3เลยนะครับผมประมาณนั้นก็ถือว่า พลิกไฟมาก็ดีแค่นี้เหลือเกินนะครับผมป่ะงั้นคลิปนี้ก็อยากจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเรียวมามิสเตอร์บีทเดี๋ยวดูอีกทีว่าจะได้ลง3หรือเปล่านะครับผมลงโซโล่นี่ไม่น่าไหววะ <laughs> ป่ะงั้นคลิปนี้ก็ไม่มีละสวัสดีบ๊ายบาย